เอ้าโดนเตะอ่ะ นี่มาห้องนี้
ห้องอะไร
ตาม
สวัสดีครับนี่ผมมาเล่นเกม
โดนเตะอีกแล้ว
เอ้ามาเตะตลอดจัง
แอบ มาเร็วมาเร็วนะกดแล้ว
ฮะ
มาไม่ทันแล้วเฮ้ยมาห้อง แม่หมึกอะตามเสือเข้านะ ห้อง มาเร็วมาเร็วตามมาตามมาตามเข้ามา
เข้ายัง
ตามมาดิ
ตามมาแล้ว
ไหนอะ แล้ว
เนี่ยกดแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
แพ้
ตามบอกเอ้ย บอกว่าสวัสดีอะไรสวัสดีบอกดิ
บอกแล้ว
เออ
โอ้อยากลงไปนอน มีเทมด้วย
เอออยากเล่น
เพิ่งรู้ เฮ้ยใครส่งอะไรมา โอ้ย ตาย โอ้โห
ไม้ป่า
เยอะ เอ็งโดนปะ
จะเหลือ
เนี่ยกูโดนเสียวโดนชนอ่ะ อย่ามาชนนะ
เออจะโกหก
เจ็บนิ้ว
มันมั่ว
โอ้ย นี่บอกไม่ชน
ไม่รู้
เต็มเต็มเลย
ไปใกล้
ไฟมันกากมันเนี่ย เอ้ยอยากให้คนอื่นแพ้ไง ฮะ ปลาหมึก โอ้ย ปลาหมึกใครวะ
ไหนแก
กูเนี่ยส่งไปตั้ง3 ครั้งละ ใครมั่งกดชนตีอะรำคาญน่ะ เร็วๆ คนที่เท่าไหร่เองอะ
หนึ่ง
คนที่3 <laughs> เฮ้ยไปเล่นด่านไหน
เอ๊ะเขียนด่านให้
แน่ใจเจ้าด่านนี้
แน่ อ่ะนี่แหละ กดแล้วนี้เร็ว
โอเค
อ่าเร็วเร็วเร็วอ่า ด่านสองถ่ายคลิปน่ะถ่ายคลิปป่ะ
ฮะ
ถ่ายคลิปหรือเปล่า
อยู่
โอเค พูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยดิ
ไม่หมดด้วยแคสเกมเทเลเนอร์วันนี้มันทำอะไรมาทำไมทุย
ช่วยบอกผู้ช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยเอาผมนะ
ไอโจไปไหนวะ
ไปร้านเกมไง
ไปทำไมวะ
มันไปเอาสกายด้วย ใส่หัดเตอร์ให้หน่อยที่มันบอก
กูไม่ไปหรอก อุ้ยเสียวอ่ะ อือหือ
โหแล้วรีบไปกัน เขายังไม่หายโกรธเลย
อย่าชนก็แล้วกันอ่ะ
ไปแล้ว นาน ระวังเส้นแดงเว้ย
อืม เฮ้ยสวย
ตายยัง
ตายละ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
แล้วมันก็โกรธใช่ปะ
อืม เร็ว
โอ้ถึงสองรอบแล้วอ่ะ โอ้ย
<laughs> ที่สอง
หลุดอีกแล้ว
หลุดเหรอ เฟรมหลุดเหรอ
เออ
ให้อาหารไปก่อน ว้าว แชทไม่มีแล้ว
อ้าวเข้าได้แล้ว มันอยู่ไหนเดี๋ยวกัน
ตามมา
ไหนวะน่ะ
เร็วๆ
แยะโอ้สุดยอด
เดี๋ยวผมมาครับ